เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้ในเรื่องที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับก็ยังเป็นประเด็นข้อสงสัยในเรื่องของการรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับ สำหรับผู้ที่จะลงทะเบียนรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเนี่ยเราได้พูดคุยกันไปในคลิปก่อนๆแล้วนะครับว่าใครบ้างที่มีสิทธิ์ในการลงทะเบียนนะครับผู้สูงอายุในกลุ่มใดบ้างที่จะต้องลงทะเบียนในปี 2563 เพื่อที่จะรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในปี 2564 นะครับ แต่ในคลิปนี้นะครับเป็นประเด็นในเรื่องของผู้ต้องโทษนะครับผู้ต้องขังที่อยู่ในเรือนจำหรืออยู่ในทัณฑสถานต่างๆนะครับ ที่อายุครบ 60 ปีมีสิทธิ์ที่จะลงทะเบียนรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุได้หรือไม่เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดในเรื่องนี้นะครับ สำหรับในรายละเอียดเรื่องนี้นะครับตามหนังสือของกระทรวงมหาดไทยด่วนที่สุดที่ว5744 ลงวันที่ 27 กันยายน 2562 ในเรื่องของการซักซ้อมแนวทางการรับลงทะเบียนผู้มีสิทธิ์รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นประจำปีงบประมาณ 2564 นะครับได้กำหนดหลักเกณฑ์สำหรับการลงทะเบียนรับเงินเบี้ยยังชีพของผู้ต้องขังหรือจำคุกอยู่ในเรือนจำนะครับว่าสามารถลงทะเบียนรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุได้นะครับ แต่การลงทะเบียนเนี่ยนะครับก็จะใช้วิธีการมอบอำนาจเป็นลายลักษณ์อักษรนะครับให้กับผู้อื่นไปลงทะเบียนแทนโดย ผู้ที่ต้องขังหรือจำคุกในเรือนจำในทัณฑสถานเนี่ยหรือสถานที่คุมขังของกรมราชทัณฑ์ให้มอบอำนาจให้ผู้บัญชาการเรือนจำผู้อำนวยการทัณฑสถานหรือเจ้าหน้าที่ที่ผู้บัญชาการเรือนจำมอบหมายเนี่ยรับลงทะเบียนและนำมายื่นต่อองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตามภูมิลำเนาของผู้มีสิทธิ์โดยให้ท้องถิ่นถือวันที่ลงทะเบียนในแบบคำขอลงทะเบียนรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเป็นสำคัญนะครับเพราะฉะนั้นโดยสรุปนะครับผู้ที่อยู่ในเรือนจำหรือต้องโทษจำคุกก็มีสิทธิ์ลงทะเบียนรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุได้นะครับโดยให้มอบอำนาจให้กับผู้บัญชาการเรือนจำ หรือผู้อำนวยการทัณฑสถานหรือเจ้าหน้าที่ที่ผู้บัญชาการเรือนจำมอบหมายก็ได้นะครับรับลงทะเบียนนะครับแล้วก็นำมายื่นที่ท้องถิ่นที่อยู่ตามภูมิลำเนาของผู้ต้องขังนั่นเองนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านพอสมควรเดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารและเรียนรู้สาระดีๆกันในคลิปหน้านะครับสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ